ของใครก็ไม่มีเจ้าของนะคะสำหรับโบโลน่าก็ไม่น่ามีเจ้าของหรอกนะคะไม่มีเสียงกร่นด่าแสดงว่าไม่มีเจ้าของจริงๆนะคะไม่เยอะ ไม่ชอบคนแบบนั้น
เหล้าเบียร์กินหมด
อันนั้นมันเป็นของมีประโยชน์ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแคทหิวนะคะวันนี้ก็เหลือมักกะโรนีแล้วค่ะทุกคนค่ะดู มักกะโรนีก็คือที่ออฟฟิศเนี่ยทิ้งไว้เป็นชาติแล้วดูได้จากหนังยางก็คือจะกรอบไปแล้วนะคะเราก็เลยจะต้องเอาน้องเนี่ยมาทำอาหารนิดหนึ่งนะคะวันนี้ก็จะขอเป็นมักกะโรนีผัดไข่นะคะเพราะว่าเรามีไข่นะคะที่เยอะหน่อยแล้วก็อันนี้ขโมยมานะคะของใครไม่รู้ในตู้เย็นนะคะมันอยู่ข้างล่างเท่ากับกินได้ นะคะส่วนผักก็อันนี้คือเหลือจากรอบที่แล้ว อันนี้ซื้อมาใหม่ทุกทีจะซื้อมะเขือเทศที่เป็นถุงอะแบบได้ 7-8 ลูกอันนั้น10 บาทแต่อันนี้2ลูกก็10 บาทแล้ว แล้วก็แครอทค่ะ10 บาทเหมือนกันนี้10 10เป็น20ไข่นี่ซื้ออยู่แล้วนะแล้วก็นี่ค่ะซื้อซอสมะเขือเทศโรซ่าเพิ่มนะคะนี่30 บาทเป็น50นะคะทุนของเราวันนี้นอกนั้นขโมยล้วนๆก่อนอื่นต้มมักกะโรนีก่อนก็คือกินให้หมดนี่เลยแล้วกันเนาะนะคะ เคยทำแล้วรอบหนึ่งนะแต่ว่า ตอนนั้นเหมือนจะ ต้มมักกะโรนีไอ้นี่ไปหน่อย นานไปหน่อย รอบนี้เล็งไว้แบบ7 นาทีเป๊ะ เริ่มจับเวลาที่ นี่ โอเค7 นาทีมาแน่ คนๆนิดนึง อ่ะจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาหั่น ผักรอค่ะ นะคะ ของใครก็ไม่มีเจ้าของนะคะสำหรับโบโลน่าก็ไม่น่ามีเจ้าของหรอกนะคะไม่มีเสียงกร่นด่าแสดงว่าไม่มีเจ้าของจริงๆนะคะ ว้ายมีดไม่คมนะคะ เดี๋ยวฉันลองเปลี่ยนมีดก่อนนะคะท่านผู้ชม พอออฟฟิศมันเป็นแบบว่า เป็นโฮมออฟฟิศอะก็มีการใช้งานอยู่บ้างแต่อย่างมีดบางอันอะ มันไม่ค่อยได้ใช้แล้วไม่มีที่ลับมีดด้วย งั้นลองเอาฟันพิธีกรค่ะในการลับมีดไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยวนะจากปริมาณแล้วจริงๆใส่เอากลิ่นเฉยๆครึ่งนึงก็พอมั้ง เดี๋ยวนะใกล้ได้ที่ละ ขออนุญาตปิดไฟเลย รอบนี้จะไม่เกิน7 นาที แม่บ้านเอาที่ลับมีดมาให้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ ฉันขอดูสูตรอีกรอบนึงก่อนนะคะเพื่อนๆ <laughs> น้ำมันเดือดแล้วเดี๋ยวขอเปิดแรงๆนิดนึง เพราะเดี๋ยวผัดหอมนะคะ ขอเป็นหอมกับ แครอทเลยนะมันจะได้สุก เร็วๆ แล้วก็เนื้อสัตว์นะคะที่เรามี อุ้ย มีใครหิวแล้วบ้างคะข้างใน เย่ เอาละค่ะเบคอนนะคะ
เบคอนไหลน้ำมันแฮม
ฮะ
น้ำมันแฮม
เออนั่นแหละโบโลน่า <laughs> กับไข่ ใส่สองฟองดีกว่า ขอวาง มีความคลุกคลิก พอสุกดีแล้วดิฉันก็จะขอใส่ มะเขือเทศทีหลัง แล้วก็ มักกะโรนีกระโรใจ ดูสิลูกเด้งๆเลยอุ้ยมักกะโรนีเยอะไปหรือเปล่าเนี่ย โอ้ อิ่มมื้อเที่ยงพอดีเลยค่ะ ปรุงด้วยเกลืออย่างเดียวแต่ไม่ใส่เยอะ <laughs>
เยอะแล้ว
ไม่เยอะ ปริมาณก็ดิฉันกะเอานะคะเพื่อนๆ ก็เลยไม่สามารถแจ้งได้ว่า ปริมาณมันอย่างไรแต่แบบ ทำแบบตามรสมือเราอะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ก็เป็นวันหวยออกอีกหนึ่งรอบแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเราจะได้รู้กันนะคะ วันนี้ใครจะเป็นคุณหรือว่าใครจะเป็นอี จะได้เรียกคุณแคทหรือว่าจะได้เรียกอีแคทเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยววันนี้เราได้รู้กันแน่ๆ แต่เดี๋ยวขอลองชิมหน่อยนะ ร้อน <laughs> อร่อยเลย จบ ใส่แค่นี้ค่ะ จริงๆ ถ้าเป็นดิฉันทำเพิ่มเติมเนี่ยฉันจะแอบใส่ผงปรุงรสหมูเข้าไปนะคะ แต่เอาเท่านี้ก็อร่อยละ เทปนี้จะเป็นเทปง่ายๆที่ฉันจะนั่งกินจอยๆ ไม่พูดอะไรเยอะ นั่งกินกันไป TROV กันไปก็ชิวๆนะคะ โอเค มาค่ะ และนี่ก็คือมักกะโรนีของเรา ก็คือ ไม่คิดว่าพอเส้นต้มมาแล้วมันจะเยอะขนาดนี้ก็เลยใส่ไข่แค่2ฟอง แต่รสชาติอร่อยแน่นอนจ้ะ ไป รอบนี้แครอทสุก มีเบคอนด้วย ม่วนมาก อร่อย ปรุงง่ายแค่เกลือกับซอสมะเขือเทศ แต่จริงๆถ้าเป็นสูตรดิฉันดิฉันน่าจะใส่ผงปรุงรสหมูหรือไม่ก็ผงชูรสลงไปด้วย <laughs> อร่อยค่ะ ต้มมักกะโรนี7นาทีอะ พอดีพอดีนะคะ เลิศ ดูค่ะ ฟิน เดี๋ยวดิฉันรีบกินแล้วดิฉันจะรีบไปเก็งหวยก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ แต่แอบบอกในคลิปได้ปะเผื่อคลิป on air ไปแล้วเฮ้ย ฉันเป็นเจ้าแม่ ตัวนี้นะคะเพื่อนๆนะคะแล้วก็ นะคะโอเคนะคะ ชิมเบ้าอาจชิมเบ้า พี่หมิมมาเร็ว พี่หมิมมาชิมหน่อยเร็ว เร็วเร็วอร่อยอร่อยมาก ไม่ชอบคนแบบนั้น เบซ่า ฝุ่นมั้งลืม
เหล้าเบียร์กินหมด
<laughs> อันนั้นมันเป็นของมีประโยชน์ อร่อย อาจมาเร็ว สักคำเร็วอ้ำป้อน ลืมเร็ว อย่าเพิ่งเกรง กินก่อนสักสองคำ แหกหมอน <laughs> ไม่มีใครมาช่วยกินเลย มันอร่อยนะทุกคน ก็ยังไงฝากนะคะเมนูนี้ไว้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะที่ช่อง 95club entertainment ด้วยนะคะสำหรับรายการแคทหิวก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะเพื่อนๆไปเก็งหวยก่อนนะคะบ๊ายบาย